ดาวเด่นส่องลุคลิซ่า BLACKPINK ที่งานโคเชลล่าวันนี้เธอสวยและน่ารักคนมองทั้งงาน เป็นงานเทศกาลดนตรีระดับโลกครับที่หลายคนนั้นรอคอยสำหรับโคเชลล่าซึ่งเป็นเทศกาลดนตรีศิลปะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระดับโลกณ Empire Polo Club Indio แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาครับซึ่งเวลานั้นก็ สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณของวันอาทิตย์ที่ สิบหก เมษายนตามเวลาประเทศไทยหรือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ สิบห้า เมษายนตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐ และถึงแม้ว่าสาวๆนะครับเธอจะขึ้นคอนเสิร์ตไปแล้วนั้น ล่าสุดวันนี้ครับตามเวลาประเทศไทยลิซ่านั้นครับเธอได้ปรากฏตัวที่งานโคเชลล่าเพื่อเข้าชมคอนเสิร์ตลุคของการแต่งตัววันนี้ครับบอกเลยว่าลิซ่านั้นทั้งสวยและน่ารักแถมยังแอบเซ็กซี่ในเวลาเดียวกันอีกด้วยอ้าวงานนี้ครับเดี๋ยวเราไปชมลุคของควีนลิซ่ากันได้เลยจ้า YG ตอบแล้วข่าวลือโรเซ่ BLACKPINK เดทกับคังดงวอน ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเรียกได้ว่าข่าวลือว่าสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปสุดฮอตอย่างโรเซ่ BLACKPINK นั้นเธอกำลังเดทกับคังดงวอนนักแสดงหนุ่มแถวหน้าของเกาหลีใต้ล่าสุดวันนี้ครับค่าย YG Entertainment นั้นก็ออกมาแถลงเกี่ยวกับข่าวลือนี้ครับว่าเป็นเรื่องยากที่จะยืนยันเกี่ยวกับข่าวดังกล่าวเนื่องจากเป็นประเด็นส่วนตัวของทางศิลปิน ทำให้บรรดาชาวเน็ตนั้นครับตั้งข้อสังเกตกันว่าการแถลงแบบไม่ยอมรับแต่ก็ไม่ปฏิเสธของทางค่ายเนี่ยมีนัยว่าเป็นไปได้ทั้งสองคนจะเดทกันเพราะหากไม่ได้คบกันจริงทางต้นสังกัดนั้นยืนยันปฏิเสธทันทีแน่นอนอีกทั้งยังมีการตั้งข้อสันนิษฐานครับว่าโรเซ่วัย ยี่สิบหก ปีกับคังดงวอนวัย สี่สิบสอง ปีนั้นน่าจะรู้จักกันผ่านต้นสังกัดเพราะเดิมทีทั้งคู่นะครับอยู่ในค่ายสังกัด YG เหมือนกันก่อนที่ฝ่ายชายนั้นจะหมดสัญญาไปเมื่อเดือนธันวาปีที่ผ่านมาอีกทั้งก็ยังมีเพื่อนร่วมกันหลายคนอีกด้วยซึ่งจุดเริ่มต้นของข่าวลือนะครับก็มาจากภาพของทั้งคู่นั้นนั่งใกล้กันในปาร์ตี้รวมคนดังในโลกที่บ้านของดีไซเนอร์และนักธุรกิจชื่อดังอย่างเอวาโจและ Ricarrdo Tisci ดีไซเนอร์อดีต creative director ของแบรนด์ Burberry ได้โพสต์ลงโซเชียลก่อนที่จะลบในเวลาต่อมาสำหรับคังดงวอนนะครับหลายคนนั้นอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับเขาในภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อย่างเพเนซุล่าฝ่านรกซอมบี้คลั่งแต่จริงๆแล้วคังดงวอนนะครับเป็นนักแสดงระดับท็อปของวงการบันเทิงเกาหลีใต้พร้อมกับมีฉายาว่าเป็นหนึ่งในสี่สมบัติแห่งชาติของเกาหลีใต้อีกด้วยซึ่งประวัติของหนุ่มคังดงวอนนั้นครับเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปัจจุบันอายุ สี่สิบสอง ปีเป็นคนปูซานเติบโตขึ้นมาในเมืองชางวอนจังหวัดคยองซังประเทศเกาหลีใต้จบการศึกษาระดับปริญญาตรีเกียรตินิยมสาขาวิศวกรรมเครื่องจักรกล มหาวิทยาลัยฮันยางครับศึกษาปริญญาโทสาขาภาพยนตร์ต่อ มหาวิทยาลัยซังมยอง และยังเป็นเพื่อนซี้กับพระเอกซุปตาอย่างกงยูอีกด้วย ชีวิตในวงการบันเทิงของคังดองวอนนะครับหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับคังดองวอนกับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่เราพูดกันไปเมื่อกี้ครับอย่างเพนเนซูล่าผ่านนรกซอมบี้ และยังเป็นนักแสดงระดับท็อปของวงการบันเทิงเกาหลีอีกด้วย พร้อมกับมีฉายาว่าเป็นหนึ่งในสี่สมบัติของเกาหลี คังดองวอนนะครับเดบิวต์ในฐานะนักแสดงครั้งแรกเมื่อปี สองพันสาม ผ่านบทบาทหมอในซีรีส์ Crunchy Princess ต่อมาครับเรื่อง Something About พร้อมคังดองวอนนั้นเดบิวต์ขึ้นเป็นนักแสดงภาพยนตร์ในปีเดียวกัน ผ่านหนังตลกโรแมนติกเรื่อง Too Beautiful to Lie นอกจากเขาจะเป็นนักแสดงหนุ่มหล่อที่มากความสามารถแล้วนั้น คังดองวอนนะครับยังถือเป็นหนึ่งในสมบัติแห่งชาติที่เกาหลีต่างยอมรับ แม้ว่าจะมีผลงานให้เห็นน้อยกว่าอีกสามคนก็คือกงยู ฮยอนบินและโซจีซบ ก็ไม่ทำให้เรตติ้งของเขานั้นตกลงเลย คังดงวอนนะครับเขาไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ แต่เขายังมี ไอ คิว ที่สูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ศึกษาระดับปริญญาตรีเกียรตินิยมสาขาวิศวกรรมเครื่องจักรกล มหาวิทยาลัยฮันยาง ส่วนผลงานของหนุ่มคังดงวอนนะครับเขาผ่านซีรีส์มาเยอะแยะมากมาย พร้อมกับภาพยนตร์ดังๆอีกด้วย งานนี้ข่าวลือของสาวโรเซ่ BLACKPINK หนึ่งในสมาชิกของ BLACKPINK กับหนุ่มหล่อคังดงวอนครับจะเป็นข่าวลือเท็จจริงหรือไม่นั้น ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปครับ